มีหูสีดำหูไหมไง
มันดำตรงไหน อันนี้มันดำตรงไหน ดำตรงไหนดำ เอา
หูโต มีปูนาเว้ยปูนาจะอยู่ในหู
ตกใจอ๋อ เร็วเร็ว
มามีให้มานี่ ให้
หมาไม่จังมั้ง
<laughs> มาไม่จัง มานีจะตีปูนาปูนาไป
เร็วเร็ว
ในรู
เออ
มาเฮ้ย
มาอะไร มามีจังมั้ง
มานีมานีทายา
เท ยา
มา
สระเอ
นี มานีเท ยาทาหูโต มานีทายาเบาเบา
โอ๊ย
โตเอาขาเกาหู
คนยังทำไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ยคนทำไม่ได้อ่ะเนี่ยพอชี้ดิเดี๋ยวขอลองเอาขาถูอะขาเกาหัวเขายังไง
ก็เกาอย่างนี้
โอ้ยเอาดูแล้ว
เออขอเอาเถา
เป็นยังอาให้อ่านว่า